10 เทคนิคลดน้ำหนักแบบ IF ให้ได้ผลเร็วกว่าที่คิดตามมาดูกันนะคะ IF Intermittent Fasting เป็นวิธีการลดน้ำหนักที่เห็นผลเร็วและปลอดภัยด้วยการปรับเวลาการรับประทานอาหารและการงดอาหารตามรูปแบบที่เลือกไว้เช่น1เศษ6ส่วน8 1เศษ8ส่วน6หรือ 24 ชั่วโมงโดยควรควบคุมปริมาณและคุณภาพอาหาร มาดูกันค่ะ10 วิธีทำได้ง่ายๆในการลดน้ำหนักด้วยวิธี IF 1. เริ่มทำ IF หลังอาหารมื้อเย็นการเลือกเวลาในการทำ fasting นั้นสำคัญควรเริ่ม fasting หลังอาหารมื้อเย็นเพื่อให้ร่างกายมีเวลาพักผ่อนและจัดการกับความหิวได้ดี 2. ดื่มน้ำให้มากการดื่มน้ำเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะหลังตื่นนอนควรดื่มน้ำมากเป็นพิเศษเพื่อให้ร่างกายสดชื่น 3. ดื่มเครื่องดื่มที่ปราศจากแคลอรี่เช่นกาแฟดำ ชาสมุนไพรไม่ใส่น้ำตาล น้ำเปล่าผสมมิ้นท์หรือโซดาเป็นตัวช่วยในการดับกระหายและลดความอยากอาหาร 4. การควบคุมการกินอาหารคือการเน้นอาหารที่มีโปรตีนดีไขมันดีและผักใบเขียวพร้อมทั้งหลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล 5. ก่อนกินอาหารมื้อแรกของวันแนะนำให้ออกกำลังกายเสียก่อน ซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้น้ำหนักลดลงได้เร็วเพราะร่างกายสามารถดึงไขมันสะสมมาใช้ได้มากขึ้นนั่นเอง 6. การขยับตัวบ่อยๆ จะช่วยให้การทำ IF ได้ผลเร็วกว่าที่คิดและยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสาวๆ ที่ไม่ชอบออกกำลังกาย 7. หลังจากกินอาหารมื้อสุดท้ายแนะนำให้เล่นเวทเทรนนิ่งซึ่งช่วยป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อจากการลดน้ำหนักได้ดี ทั้งนี้การเล่นเวทเทรนนิ่งยังช่วยให้ร่างกาย burn ได้มากขึ้น 8. การทำตัวให้ชินในที่นี้หมายถึงทำตัวให้ชินกับความหิวพยายามคิดเสมอว่ายิ่งหิวก็จะทำให้ร่างกายสามารถดึงไขมันสะสมออกมาใช้เป็นพลังงานได้มากยิ่งขึ้น 9. การใช้แอปพลิเคชันคืออีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้สาวๆ สามารถควบคุมช่วงเวลาในการอดอาหารได้ดี 10 ในกรณีที่ทำ IF แล้วน้ำหนักยังคงไม่ลดลงแนะนำให้เพิ่มความเข้มข้นในการทำ IF โดยลองเพิ่มช่วงเวลาในการ fasting ให้ยาวนานกว่าเดิมเช่นจากที่ใช้สูตร 8 16 ก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้สูตร 5 19 หวังว่า 10 เทคนิคนี้จะทำให้สาวๆ กลับมาหุ่นดี fit firm อย่างรวดเร็วนะคะก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะคะ